อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวเค้กที่น้ำ
เคฟเหรอ
เครปเย็น
เค้ก
เค้ก
จริง
เครป
เคฟเย็นนะครับมาจากปัตตานีใช่ไหมราคาเท่าไหร่ครับฟารี
เครปเย็นเครปเย็น
25 บาท
25 บาทขอดูหน่อย โอ้อะไรเนี่ย เป็นลักษณะยังไงนะ
นั่งดี
ลองแกะดูนะฟารีแกะดูนี่เอาละ มาใหม่นะครับ ดีไซน์ใหม่
เป็นไง
ไปน้องนิดไปเร็ว
เป็นไงครับแกะเมื่อกี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ เคฟเย็น ก็ยังเย็นอยู่นะครับตามชื่อเลยครับ เอาละ
มีครีมด้วยครับ
มีครีมด้วยนะครับมีอะไรต่อ แป้งโรตีหรือเปล่า
หนึ่ง
ให้แกะมัน นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย ชัดๆ ก็ลองแกะเราลองใช้ช้อนดูฟรีมันเป็นยังไงบ้างเป็นครีมอยู่ข้างในหรือเปล่า เป็นไงบ้าง
มีกล้วยครับ
อะไรอ่ะเอามีกล้วยด้วยเหรอ มีเป็นครีมป่ะ
กล้วยด้านไหนครับ
มันคล้ายๆโรตีแต่ไม่ใช่โรตีนะครับแต่ว่ามันเป็น แปลกดีกันนะ มีกล้วยอยู่ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ไม่แป้งไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นแป้งโรตีนะครับเป็นแป้ง ห่อพอห่อปุ๊บแล้วก็ ใส่ ขอช้อนนิดนึง
ด้านในมีกล้วยนะครับ
มีกล้วยด้วยนะมีอะไรต่อลองแงะดูนะครับ
มีสักเล็กครับ เอาเลยครับมีกล้วยรสกล้วยออกมาด้วยครับ
ดูลักษณะของเขานะครับ
นี่ครับกล้วยด้านในครับ
มีกล้วยนะครับลักษณะมีกล้วยอยู่ข้างในด้วยนะครับมีกล้วย ลองชิมดูนะครับ
อร่อยนะกินก่อน มีครีม
ไอครีมนี้ไม่ใช่ครีม เค้กนะครับมันเป็นครีมอะไรสักอย่างเป็นครีมนมนะครับ อร่อยมาก ครีมนมผสมกล้วยแล้วก็
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับ ก็ราคา
นี่กับกล้วย
กล้วยนี่กล้วยนะครับอร่อยดีเหมือนกันครับ เป็นการดีไซน์กลมกล่อมนะครับเข้ากันได้ดีนะครับ
กับกล้วยนี่
ก็สามารถหาซื้อได้นะครับที่
นี่ปลานี่ปลากล้วย
หลังซอยนะครับเขต8นะครับเขต 8 มีกล้วยนะครับกล้วยผสมช็อกโกแลตนะครับ
กล้วยครับนี่กล้วย
นี่คือโลโก้ของเขานะผลิตภัณฑ์นะครับ โทรสั่งได้นะเบอร์โทรอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมใส่ทาง YouTube นะครับ 0862900687 นะครับ มีสินค้า Halal ด้วยนะ เป็น Halal ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook แล้วก็ต่อ
อย่าลืม
You
YouTube ด้วยนะแล้วก็ subscribe นะ
subscribe ด้วยติดตามผลงานด้วยนะ subscribe ด้วยขอบคุณครับ
คุณมาตุลอยบรากาตุบ๊ายบาย